สวัสดีจ้ะ ก็เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์แล้วก็เหมือนกับทุกวันนะนะก็ ภารกิจมันก็มีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะหลายอย่างเข้ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วทุกวันนะ นะไม่ว่าจะวันหยุดหรือไม่หยุดก็ตามนายกก็แก้ปัญหาไปตาม ความเร่งด่วนนะครับประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในกรณีที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนในทุกๆเรื่องนะครับก็รับฟังจากช่องทางหลายช่องทางด้วยกันในห้องยิ่งช่องทาง เอ่ออะไรสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ หนึ่ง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 ใช่ไหม ที่เขาร้องเรียนขึ้นมานะวันนี้ก็ให้ไปดูแลเรื่องถนนหนทางเรื่องการเกะกะการจราจรต่างๆการก่อสร้างต่างก็ให้ไปตรวจสำรวจทุกเขตอะนะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด นะกรณีที่มันมีการซ่อมสร้างถนนต่างๆแล้วไม่มีปัญหาอยู่ที่ยังทำไม่เสร็จอะ แต่ประชาชนเดือดร้อนนะก็สั่งแก้ไปเป็นเปราะๆไปนะอันที่สองก็คือ ก็เป็นห่วงบรรยายกับน้ำท่วมใช่ไหมใน สองสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็ ทุเลาเบาบางลงไปบ้างก็ให้เร่งรัดการเรื่องการสำรวจการเยียวยาต่างๆการซ่อมแซมต่างๆนะครับ ก็มันเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ธรรมชาตินะเนาะพายุเข้าอะไรเข้าก็ต้องเผชิญแล้วเราก็ต้องเตรียมความพร้อมว่าเราจะอยู่กับธรรมชาติ ได้อย่างไร นะ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่สภาวะอากาศโลกเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่เคยมามันก็มา อะไรไม่เคยเกิดมันก็เกิดใช่ไหมเกิดกับทุกประเทศในโลกใบนี้ด้วยนะ สำหรับประเทศไทยก็ถือว่าเราก็ ในเมื่อเราห้ามธรรมชาติไม่ได้เราก็ต้องอยู่ธรรมชาติให้ได้อย่างไรต้องเตรียมมาตรการในเชิงป้องกัน นะก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างกันนะเนาะทั้งของรัฐและของประชาชนนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองไปด้วย วันนี้เรื่องของการ ประชุมของสบคก็ถือเป็นการประชุมที่มีหลากหลายวาระด้วยกันนะครับ หลายเรื่อง นะ วันนี้ก็รับทราบถึงสถานการณ์และแนวโน้มการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อหลายคนก็ตกใจตัวเลขอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เมื่อเปรียบเทียบจำนวนผู้เสียชีวิตหรือผู้มีอาการหนักก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่ นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเสียชีวิตนะส่วนใหญ่ก็เป็นโรคมีโรคประจำตัวบ้างมีหกศูนย์แปดบ้างอะไรทำนองนี้และส่วนหนึ่งประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไงเขามีปัญหาส่วนตัวเขาไม่ได้ฉีด อันนี้ก็เร่งรัดให้มีการเร่งระดมการฉีดให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเรานะก็ลง ในพื้นที่ตลอดเวลานะครับสถานการณ์แนวโน้มการแพร่ระบาดผู้ติดเชื้อทั้งใน ประเทศไทยในภูมิภาคแล้วก็ในโลกใบนี้นะครับ วันนี้ก็มีการรายงานการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจ Antigen Test นะครับที่ ทำยังไงให้ประชาชนได้เข้าถึงได้สะดวกและค่าบริการที่เหมาะสม นะก็ให้ดูที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ราคามันถูกลงไปได้เพราะมีการใช้จำนวนมากใช่ไหม วันนี้มีการผลิตในประเทศไทยอยู่ส่วนหนึ่งประมาณสักวันละ สองแสนไหมเดือนละ สองแสน โดส ก็ต้องเร่งการผลิตให้มากยิ่งขึ้นและนอกนั้นก็เป็นการนำเข้ามาอะไรมาแต่ต้องกำหนดมาตรฐานควบคุมมาตรฐานให้ดีทำไงราคามันจะถูกลงอันนี้ในส่วนที่จะต้องบริการให้ประชาชนบางบาง บางกลุ่มเนี่ยนะ เช่นเด็กนักเรียนเช่นต่างๆจะทำยังไงให้เข้าถึงให้ได้เพราะต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันอันนี้ก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพก็รับไปในเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผลการดำเนินการเปิดรับท่องเที่ยวของราชอาณาจักรทางบกทางน้ำทางอากาศนะก็มีการ ดำเนินการมาตามลำดับนะตั้งแต่การเปิดแซนด์บ็อกซ์อะไรมานะจนถึงวันนี้ก็จนกระทั่งมาตรการถึงเดือน อะไร เมษาใช่ไหม ก็เตรียมมาตรการเดือนพฤษภาว่ามีอะไรที่มันจะปลดล็อกอีกได้บ้างทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลดีในเรื่องการท่องเที่ยวของเราซึ่งมีคนเข้าเข้าเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมาก มากกว่าเดิมของควรนะ ก็ต้องไปดู เอ่อให้ครบ ครบวงจรนะนะตั้งแต่สนามบินตั้งแต่อะไรต่างๆเหล่านี้ มันสองอย่างอ่ะมันต้องมันต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเศรษฐกิจผมเข้าใจความเดือดร้อนของผู้ประกอบการทุกอย่างอ่ะนะ อีกอันก็คือในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมมาตรการควบคุมโรคแบบบูรณาการนะครับก็ไม่ได้ห้ามจัดนะแต่ต้องจัดอย่างปลอดภัย ควบคู่ไปกับการเดินทางในช่วงสงกรานต์โดยทุกทุกทีที่มีวันหยุดยาวจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจำนวนมาก นะก็ขอให้ช่วยกันแล้วกันรักตัวเองรักครอบครัวรักคนอื่น เคารพกฎหมายจราจรเตรียมความพร้อมตัวเองให้พร้อมนะครับ คือสำหรับการเทศกาลสงกรานต์วันนี้ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คือถ้ามัน ใช้ขันน้ำใช้จากรดน้ำอะไรเงี้ยนะแต่ถ้ามันสาดกันโครมครามโครมครามเงี้ยมันอันตราย นะเดี๋ยวเขามีมาตรการของชี้แจงให้ทราบนะครับขอร้องกันแล้วกันนะ คืออย่าให้ต้องบังคับกันทุกเรื่องเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีชี้แจงเรื่องแผนการให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะแล้วก็เรื่องของการปรับลดมาตรการนำเข้าแรงงานต่างด้าวแต่ก็มีกติกาทั้งหมดนั่นแหละ ก่อนเข้ามาเข้ามาแล้วอะไรต่างๆทำนองนี้เหมือนกับการนำนักท่องเที่ยวเข้าจากต่างประเทศเข้ามานั่นแหละ วันนี้การติดเชื้อในเมืองไทยก็ดูตัวเลขสองตัวตัวเลขหนึ่งก็คือ การตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใช่ไหม อันหนึ่ง เอ ที เค ใช่ไหม ถ้าถ้าเอาตัวเลขสองอันรวมกันแล้วก็ดูสถิติผู้เสียชีวิตจะเห็นว่ามันตัวเลขมันมันถือว่าน้อยมาก นะเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศน้อยมากแต่ก็คนเดียวเราก็ไม่อยากให้เกิดอะเนาะ แต่มันเกิดได้หลายกรณีเหมือนกันนะก็ข้อสำคัญที่สุดคือฉีด ฉีดไปดีกว่าไม่ฉีด ใช่ไหมมันจะลดการสูญเสียลงได้มาก สำหรับประเด็นที่ให้มีการตรวจสอบเรื่องการเสียชีวิตเพราะการฉีดวัคซีนตัวเลขเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ อะไรสักอย่างเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว คือถือว่าน้อยมากต่ออัตราส่วนผู้ฉีดทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านโดสเนี่ยใช่ไหม คือต้องต้อง ทำความเข้าใจกันให้ดีนะ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ต้องช่วยกันทำอ่ะเนาะ เมื่อเช้าก็มีอยู่อันนึงก็คือได้ทำพิธีมอบเงินช่วยเหลือกับเจ้าที่ที่รับผลกระทบนะอันนี้เป็นกำลังใจให้เขา เมื่อเช้ามอบไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบรายจำนวนเงินทั้งหมดสี่ล้านสองนะจะให้กระทรวงสาธารณสุขเจ้าที่ กรมราชทัณฑ์กรมแพทย์ทหารบกกรมแพทย์ทหารเรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่ง มีกำลังพลที่ ทำหน้าที่ตรงนี้ได้รับ อะไรผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เป็นงบเงินบริจาคซึ่งผมได้บริจาคนำร่องไปแล้วก็เชิญครม.มาร่วมกับบริจาคในระยะแรกนะวันนี้ก็ใช้เงินไปมากพอสมควรก็ ก็ผมก็บอกแล้วว่าช่วยกันบริจาคเข้ามาก็แล้วกันนะจะได้เสริมตรงนี้ให้กับกำลังใจกับเจ้าที่เขา เนาะ เมื่อเช้านี้ก็เป็นเรื่องของเมื่อเช้าก็ไปไปไปอะไรงานกลาโหมใช่ไหม ครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีกระทรวงกลาโหมนะครับก็ขอให้กำลังใจกับกับเจ้าที่เขาบ้างนะ ก็ทำหน้าที่หลายอย่างด้วยกัน นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาวันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปีแล้วครบรอบ การมีกระทรวงกลาโหมของเรา ทั้งในเรื่องของความมั่นคง นะฮะทั้งภายนอกภายในต่างๆแล้วแต่รวมความไปถึงตามรัฐธรรมนูญหน้าที่รัฐธรรมนูญด้วยนะภัยพิบัติแล้ววันนี้ก็ช่วยเหลือทุกทุกกระทรวงอะนะในการทำงานบูรณาการร่วมกัน วันนี้งานก็หนักหน่อยในเรื่องของชายแดนใช่ไหมการสกัดกั้น การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเรื่องยาเสพติดผลงานก็ปรากฏมาเยอะแยะนะ ในเรื่องการแก้แก้ปัญหาภาคใต้ต่างๆก็ทำทุกงานน่ะเนาะก็ให้กำลังใจเขาบ้างกันแล้วกันมันไม่มีอะไรที่มันจะ เออแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับนี่เป็นการทำงานที่ เรียกอะไรล่ะกับคนส่วนใหญ่ส่วนมากอะนะ หลายประเทศก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะเราถือว่าปัญหาของเราค่อนข้างจะจะแก้ได้มากกว่าเขาอะในขณะนี้ประเทศไทยก็กลายเป็นดินแดนที่ร่มเย็นใครก็อยากจะเข้ามา ซึ่งมันก็คือปัญหาของเราเหมือนกันนะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การทำงานที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราเนี่ยถ้าทุกคนเคารพกฎหมายและทำตามหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด มันก็จะลดน้อยลง นะหรือมันอาจจะ ไม่เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดคือกฎหมาย นะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ มีอะไรไหม
เมื่อวานเห็นท่านนายกพูดในเรื่องของการที่กรุงเทพแออัดเนี่ยมีแนวคิดจะขยายควรจะขยายออกไป
ผมให้แนวทางแนวมาตั้งนานแล้วล่ะคราวนี้การที่จะย้ายคนไปอะไรไปเนี่ยมัน มันก็ต้องเป็นอยู่ที่ความสมัครใจของเขาเขาจะอยู่ที่ไหนยังไงอ่ะเพราะคนส่วนใหญ่ที่มาในกรุงเทพวันนี้ ถ้าพูดถึงปริมาณคนกรุงเทพมีจำนวนไม่มากนักหรอก ถูกไหม สี่ห้าล้านอ่ะ ที่เป็นภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพจริงๆมีบ้านรั้วรอบขอบชิดมีต่างๆ แต่ที่ว่าคือคนที่มาจากต่างจังหวัดมาหางานทำก็เห็นใจเนาะ แล้วเข้ามา ก็มาอยู่ตามชุมชนโน้นชุมชนนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ นะ คราวนี้สิ่งที่จะทำได้ก็คือว่าทำยังไงจะให้คนนี้กลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนาเขาต้องหางานให้เขาไง ใช่ไหมมันต้องพัฒนาในเรื่องของแต่ละพื้นที่จะเห็นว่ารัฐบาลที่เข้ามาหลายปีมาแล้วเนี่ยเขาพยายามจะกระจายต่างๆการเจริญเติบโตไปต่างจังหวัด ในเรื่องของ เอ่ออะไรในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน วันนี้กำลังไปดูในเรื่องของการแก้ไขความยากจนรายครัวเรือนก็ต้องไปหาอาชีพหาอะไรต่างๆเขาทำนะเขากลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่เขาอบอุ่นใจมากกว่ามั้ง เพราะไปอยู่กรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นถูกไหม ทั้งค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่เยอะแยะ นะพอมีโควิดขึ้นมามันก็หารายได้ได้ลดลงไงเขาก็อยู่ลำบากนะผมเห็นใจจริงๆนะ เห็นแววตาของทุกคนทุกคนแล้วผมก็เป็นห่วงเขาแหละที่ผมไม่ได้เจอเดินเดินเขาว่านะก็ขอบคุณหลายคนก็เข้าใจหลายคนก็ ก็ไม่ค่อยเข้าใจก็ก็ช่วยแก้กันต่อไปแล้วกันเนาะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะการทำอะไรก็ตามประชาชนจะต้องไม่เดือดร้อนนะ นะการจะแก้ไขการจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนั่นแหละถ้าเราร่วมมือกันได้มันก็จะเกิดขึ้นมาได้ ผมถึงบอกไงว่ามันแออัดมันจะทำยังไงอะใช่ไหม เราจะเหมือนกับเรา มีกล่องอยู่สักกล่องเนี่ย มีของเต็มอยู่แล้วในกล่องเนี่ย ถ้าเราจะทำไงให้ เราต้องรื้อกล่องทั้งหมดอะแล้วมันรื้อได้ไหมเราจะเอาเขาไปอยู่ที่ไหน เอาของในกล่องไว้ตรงไหนมันก็ต้องทำยังไงที่จะไปสร้างเศรษฐกิจออกมาข้างนอก นะเพื่อให้เขาออกไปอยู่ข้างนอกมันอยู่ในขั้นตอนแบบเราทำมาหลายปีแล้วนะหลายอย่างมันก็ดีขึ้น เห็นว่าบ้านเมืองก็มีระเบียบอะไรมากขึ้น ใช่ไหม ผมไปวันนั้นที่คลองโอ่งอ่างเขาก็ชื่นชมตรงที่ว่าเออเราสามารถทำให้พื้นที่ของเขาได้เป็นพื้นที่แห่งการ ค้าขายพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่เศรษฐกิจได้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่กันแทบไม่ได้อะเนาะ หลายพื้นที่เราก็ทำไปแล้วไง แต่ก็ต้องทำไปเรื่อยๆอะนะ ก็สำคัญก็อยู่ ต้องต้องฟังความคิดเห็นเขาอะ ทุกเรื่องอะต้องฟังเขาหมดอะนะการทำถนนหนทางวันนี้เราก็ทำแผนงานทำแผน งานโครงการลงมาเยอะนะเรื่องของการสร้างถนนทางรถไฟทางไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงรถไฟอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังติดปัญหาเรื่องการบุกรุกที่ดินอยู่เยอะพอสมควรมันทำให้งานมันล่าช้าไงแต่ก็ต้องทำยังไงให้เขามีที่อยู่ที่อาศัยที่ ที่เขาพอใจอะนะหลายที่เขาก็ยอมย้ายไป ไปอยู่ในสถานที่หรือในบ้านที่เรากำลังทยอยสร้างขึ้นมา ก็ลองดูบ้านริมคลองเลยวันนี้ก็ดีขึ้นหลายคลองอะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยยอมกัน วันนี้ก็ต้องพูดจากันใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะทำโครงการได้ก็สำเร็จมาเป็นระยะระยะนะต้องใช้เวลานะมันเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันไม่ได้หรอกมันวุ่นวายไปหมดอะเนาะ เออ
ท่านนายกคะคดีของคุณปรินาที่จะแจ้งความไว้
ก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะเราว่าเนาะ ก็ก็มันก็ต้องอยู่กันด้วยกฎหมายแหละล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องระมัดระวังอะนะ วันนี้ผมคิดว่า หลายอย่างมันมันเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม นี่คือการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระมัดระวังอย่างที่สุดนะ ก็ หลายอย่างก็บอกแล้วไง
จะเป็นการป้องปรามให้นักการเมืองทำอะไรไม่ถูกต้องในอนาคต
ก็ผมผมผมก็ก็ทุกคนน่ะไม่ใช่คงไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองหรอกมั้ง ทุกคนน่ะนะต้องเคารพกฎหมาย เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำมาแล้วมันผิดมันต่างๆก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ก็ก็แก้แก้ปัญหาให้มันถูกต้องนะ ใช่ไหม เราไม่ได้เอาตายหรือไม่เราไม่ได้เลือกปฏิบัติที่ไหนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมไม่ดำเนินการด้วยเพราะมันถูกฟ้องร้องกันมา ใช่ไหมแล้วกลไกของกระบวนการยุติธรรมเขาก็ทำงานของเขานี่ไงคือสิ่งที่ผม ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาของผมก็คือให้ทุกคนก็ได้ทำงานของเขา กระทรวงแต่ละกระทรวงได้ทำงานของเขานะตามนโยบายของรัฐบาลตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ออกไป นะทุกพื้นที่นั่นแหละ นั้นทุกคนได้ทำงานทุกคนก็รู้สึกว่าเออ ใครมีส่วนร่วมใช่ไหมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆปลัดกระทรวงอะไรเรามีโอกาสเสนอรัฐมนตรีเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างใช่ไหม นอกจากนโยบายที่กำหนดไปจากข้างบนลงไปแล้วหลายอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดเลยจ้ะ จะทำอะไรก็ตามเนี่ยงบประมาณสำคัญที่สุด นะไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามพื้นที่พิเศษอะไรต่างๆก็งบประมาณทั้งสิ้นน่ะงบประมาณตัวเองก็ไม่พออยู่แล้ว มันต้องอาศัยงบประมาณจากรัฐบาลกลางอยู่แล้วถูกไหมถึงแม้ว่าจะมีการปกครองแบบพิเศษก็ตาม นะ แล้วก็ต้องทำตามนโยบายหลักของรัฐบาลด้วย ไม่ใช่อิสระทั้งหมด เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจเป็นสิ่งสำคัญก็คือว่าอะไรที่เรากระจายไปแล้วแล้วมัน มันทำยังไม่ได้อันนี้ก็มันยังไม่ได้ดีนักก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการเขาพิจารณาอยู่นะ กิจกรรมใด ที่มันทำแล้วมันทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไรจะแก้ด้วยอะไรก็กำลังดำเนินการอยู่ จะไปเลิกโน่นเลิกนี่เลยมันได้ที่ไหนอ่ะ เพราะรายได้ของแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากัน ใช่ไหม หลายคนก็อาจจะมีการเสนอมาว่าเออจังหวัดนี้ก็เป็นงบของจังหวัดนี้เก็บภาษีได้ก็เอาใช้ตรงนี้และตรงอื่นจะอยู่กันยังไงอ่ะ ใช่ไหมเมื่อไรก็ตามที่ประเทศไทยมันมีรายได้ เกณฑ์เฉลี่ยของทุกจังหวัดที่มันสูงใกล้เคียงกันทั้งหมดแล้วมันก็ว่าอีกที แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะเนาะ นี่ก็ก็ไปแก้ปัญหาด้วยการเริ่มเร่งการลงทุนตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นสร้าง อะไร value chain ให้มากขึ้น นะ เรื่องของ อะไรอ่ะเรื่อง บี โอ ไอ วันนี้เราก็ปรับไปเยอะแล้วนะกำลังให้เขา เพิ่มอัตราของคนทำงานในเรื่องมิติใหม่เนี่ยมันมีหลายมิติด้วยกันเพราะเดิมเนี่ยมันเกี่ยวข้องเรื่องของสิทธิสิทธิให้สิทธิประโยชน์ในการลงทุนเรื่องภาษีต่างๆแต่วันนี้มันต้องเป็นอย่างอื่นบ้างแล้วล่ะ เพราะมันมีกฎเกณฑ์ของ โอ อี ซี ดี ออกมาเรื่องของภาษี นะในกรณีที่เป็น รายใหญ่นะที่จำนวนหลายร้อยล้าน เนี่ยจะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงเพราะฉะนั้นการ ให้สิทธิประโยชน์เฉพาะเรื่องภาษีอย่างเดียววันหน้ามันทำไม่ได้แล้วมันต้องหามาตรการใหม่มาเพราะนั้นก็ให้ บี โอ ไอ ได้ปรับรูปแบบการทำงานเพิ่มเติมไปแล้วล่ะ แล้ววันนี้ก็เน้นย้ำในเรื่องของการให้ทุนไปกับผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี Startup อะไรต่างๆก็มีปลดล็อกมาไปเยอะแล้วล่ะนะก็ขอให้ไปติดตามด้วยแล้วกัน คือถ้าเราพูดเฉพาะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ปัญหาอย่างนี้แต่ไม่ได้ดูว่าเออเราทำอะไรไว้แล้วบ้างมันก็ไม่เข้าใจกันใหญ่เลยนะนี่คือปัญหารัฐบาลอยากจะช่วยทุกคน นะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงคิดว่าเอ๊ะห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าเราจะมีอะไรที่จะเพิ่มรายได้ประเทศ อย่างเช่นการลงทุนใหม่ๆระยะแรกอาจจะยังไม่ได้ภาษีเพราะเรา ยกเว้นภาษีให้เขาไง แต่ต้องประเมินมาว่าสี่ปีที่งดไปแล้วหลังจากสี่ปีเราจะได้อะไรจากเขาบ้างหลังจากแปดปีจะได้อะไรบ้าง แต่ระหว่างนั้นสิ่งที่ได้ทางอ้อมก็คือได้การจ้างงานได้การถ่ายทอดเทคโนโลยีได้การต้องคิดแบบนี้ นะ ผมคิดว่าถ้าวันข้างหน้าถ้ายังมีการลงทุนมากๆอยู่แบบนี้นะรายไตรมาสก็สูงขึ้นสูงขึ้นผมคิดว่าวันหน้าเราจะมีเงินที่เพียงพอที่ดูแลประชาชนอย่างที่ที่ทุกคนต้องการนะเนาะมันต้องหาเงินไว้ในอนาคตไว้ด้วย ในระหว่างนี้มันมันมีความจำเป็นมันก็ต้องต้องบริหาร อย่างระมัดระวังอะเนาะในการใช้จ่ายเงินนะเพราะมันต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้นเลย วันนี้เราก็ใช้เงินจำนวนมากในการดูแล ชีวิตประชาชนให้ปลอดภัยจากโควิดไง นะวันนี้พลังงานก็ต้องดูราคาพลังงานเราเปรียบเทียบกับหลายประเทศอะ แล้วอยู่ท้ายๆนะราคาใช่ไหมแล้วมาก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ เห็นใจกันบ้างแค่นั้นนะ
ท่านท่านนายกค่ะล่าสุดเหมือนพรรคฝ่ายค้านเขาเลื่อนการอภิปรายไว้วางใจไปช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมอะค่ะจากเดิมกลางปีนี้ค่ะ
เอาเหรอผมยังไม่ทราบเลยก็แล้วแต่ท่านนี่
การการเลื่อนอย่างนี้จะทำให้รัฐบาลสามารถหายใจได้ทั่วท้องมีเวลาเตรียมตัวได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ผมผมหายใจได้ทุกวันผมเตรียมตัวทุกวันอยู่แล้ว ก็ผมทำงานมาทุกวันเนี่ยผมได้ไม่ต้องผมไม่ผมก็ชี้แจงข้อเท็จจริงไปว่าผมทำอะไรไปแค่นั้นแหละ คือจะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะผมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเนาะ
ในในแง่หนึ่งมีการมองว่าไทม์ไลน์เหมือนมีการพูดคุยกับทางรัฐบาลเพราะว่าเป็นการอภิปรายหลังกฎหมายลูกเลือกตั้งผ่านแล้วก็หลังพรบงบผ่านวาระแรกไปแล้วค่ะ
เหรอเออเออ
คนเขาก็เลยมองว่ามีคนของรัฐบาลไปคุยกับฝ่ายค้านหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้สิผมไม่ได้คุยนี่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของว่า กฎหมายกฎหมายต่างๆจะออกหรือแม้กระทั่งการยุบสภาก็เห็นมีคนพูดแทนผมหมดอ่ะ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำ
ท่านนายกค่ะ
แล้วแต่
ในระหว่างที่รัฐบาลกำลังบริหารประเทศบริหารเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยได้มีการประเมินถึงสถานการณ์ในทางการเมืองไหมว่าหลังสงกรานต์มันจะเป็นยังไงควบคู่กับเศรษฐกิจตรงนี้
ทางการอะไรนะ
ในทางการเมืองมันจะเป็นยังไงมีการ
ก็ทางการเมืองก็เป็นการเมืองแบบนี้แหละก็เดี๋ยวมันคงดีขึ้นนะนะเข้าใจไหมทุกอย่างอยู่กับประชาชนทั้งหมดนั่นแหละ นะการเมืองก็คือการเมืองที่มาจากประชาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเข้าใจประชาชนก็ต้องก็คุยกัน ใช่ไหมเพราะประชาชนเป็นคนเลือก ผู้แทนเข้ามาเพราะฉะนั้นจากผู้แทนก็มาเป็นครม.ใช่ไหม เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับทุกคนก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะนะ วันนี้ผมเท่าที่คุยกันอยู่ในครม.ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ นะ อืม
ท่านท่านนายกค่ะอนาคตของพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นอย่างไรคะอย่างหลังจากที่คุณ Rambo ถูกคดีเรื่องโควต้าลอตเตอรี่
ทุกคดีคดีเข้าไปคดีแล้วหรือยังอ่ะ
ถูกเรื่องกรณีสลากโควต้าสลาก
แล้วเขาทำผิดทำถูกเราพิสูจน์ได้อย่างผมไม่ได้แก้ตัวแทนเขานะ เพียงแต่ว่ามันก็สู่กระบวนการตรวจสอบไปใช่ไหมล่ะ ก็ต้องไปดูว่าที่ทำมา เอ่อมาทำอะไรได้ไปถึงไหน นะมันก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่นี่เมื่อมีกรณีนี้ขึ้นมาเขาก็ยอมรับในกระบวนการตรวจสอบนี่นะก็เป็นเรื่องกมธ.ใช่ไหมที่เรียกไปตรวจสอบก็ตรวจสอบตามหลักฐานตามข้อเท็จจริงไปเพราะฉะนั้นกมธ.ก็ต้องสอบตรวจสอบตัวเองด้วย นะทุกคนที่มีคดีอยู่ทั้งหมดอ่ะ
เพราะว่าเรื่องพรรคนี้ค่ะถูกผูกมาโยงกับคุณพีรพันธ์ด้วยว่าคุณพีรพันธ์รีบลาออกจากพลังประชารัฐเพื่อมาดูพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็เรื่องของท่านมันเรื่องอะไรของผมแล้ว
ก็เขามองว่าพรรคนี้จะเสนอชื่อท่านนาย
ใครมองล่ะใครมอง
ทางพรรครวมไทยสร้างชาติเขาประกาศว่าจะเสนอ
แล้วเขาเสนอ
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอะค่ะ
กี่กี่เขาเขาเสนอได้กี่กี่พรรคอ่ะ
ก็
พรรคเดียวใช่ไหม
เสนอได้ทุกพรรค
ก็พรรคเดียวใช่ไหมก็วันนี้ผมยังอยู่กับพรรคไหนอ่ะ
พลังประชารัฐ
เออ โธ่
พลัง
ถามเองก็ตอบ
แต่แต่ถ้าสุดท้ายพลังประชารัฐเสนอมากกว่าหนึ่งชื่อค่ะท่านนายก
ท่านนายกคะหลัง
ใครนะ
แต่ถ้าสุดท้ายพลังประชารัฐเสนอสามคนที่มาอย่างนี้ค่ะท่านนายก
ก็หัวหน้าพรรคเขาบอกฉันเสนอคนเดียวนะ
นั่งนั่งนั่ง
ฟังหัวหน้าพรรค
ท่านนายกยังอนุญาตให้พลังประชารัฐชูท่านนายกเป็นนายกต่อใช่ไหมคะ
คนเดียวด้วยใช่ไหมคะท่านนายกชูรายชื่อเดียว
ท่านนายกคะ
เป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ค่ะ
เออ
ครบเทอมนะคะท่านนายก เป็นเรื่องอะไรนะเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
เป็นเรื่องของพรรคการเมือง
เดี๋ยวก่อน